สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งผู้ทรนงผู้ที่สู้ชีวิตด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอย่างอดทน ทั้งในหน้าที่การงานและการเป็นนักร้องนักแต่งเพลงโดยที่ไม่ต้องพึ่งพานายทุนไม่พึ่งพาใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นครูเพลงนายทุนที่จะต้องทำวงให้เขาไม่เคยพึ่งพาใครทั้งสิ้นจนชีวิตประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังสำหรับเรื่องราวของนักร้องจอมทรนงคนนี้ก็คือคุณแดงแดนทองเจ้าของเสียงเพลงดังก็คือเพลงพ่อพี่ไม่ได้เป็นนายกเพลงกระเทือนซางเพลงป้ากับปูกู้อีจู้เป็นต้น คุณแดงแดนทองนั้นมีชื่อจริงว่าประวัติจรกรสำหรับนามสกุลนะครับถ้าหากว่าอ่านผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเกิดเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เกิดที่ยศเสเขตประทุมวันกรุงเทพมหานคร เป็นลูกชายของคุณหลวงหอมจรกรและก็มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมดห้าคน คุณแดงแดนทองนั้นเป็นคนที่สี่ ในตอนหลังก็ได้เปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นสุวัฒน์เตมิยานนท์ซึ่งก็เป็นนามสกุลดั้งเดิมของคุณปู่ พออายุได้สิบขวบพ่อแม่ก็พาไปฝากไว้กับญาติที่แปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราและก็เรียนจบชั้นประถมสี่ที่โรงเรียนวัดดอนทองจังหวัดฉะเชิงเทราพออายุสิบสี่ปีก็ไปสมัครทำงานอยู่ที่โรงพิมพ์ชาวไทยแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นั่น จากความขยันความอ่อนน้อมถ่อมตนใช้งานง่ายจนเจ้าของโรงพิมพ์สงสารจึงขึ้นเงินเดือนให้ต่อมาก็ได้ออกงานจากโรงพิมพ์เก่าแล้วมาทำงานที่โรงพิมพ์ชาวไทยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ไปทำงานเป็นหัวหน้ารับเหมาเรียงพิมพ์ที่สำนักพิมพ์เพลินจิตและแล้วในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ในตอนนั้นครูสุรพลสมบัติเจริญก็ถูกยิงเสียชีวิตนายสุวัฒน์ก็ได้ไปเคารพศพของครูสุรพลซึ่งตอนนั้นนายสุวัฒน์ก็มีความคิดอยากจะเป็นนักร้องกับเขาบ้างถึงแม้ว่าจะไม่โด่งดังเท่ากับครูสุรพลแต่ก็ขอพอให้มีชื่อเสียงบ้างก็ดีใจแล้ว ประวัติเก็บเอาความคิดนี้ไปนอนเพ้อฝันอยู่หลายวันจึงได้ตัดสินใจปรึกษาขอความเห็นจากเพื่อนๆว่าถ้าเขาได้เป็นนักร้องเขาจะประสบความสำเร็จโด่งดังได้ไหมแต่สิ่งที่ได้รับจากเพื่อนก็คือคำสบประมาทต่างๆนานาจากคำสบประมาทจากเพื่อนทำให้นายสุวัฒน์จดจำไม่ลืมเวลามีปัญหาอะไรก็จะไม่ปรึกษาเพื่อนอีกแล้ว หลังจากนั้นก็ได้หันมาศึกษาการร้องการแต่งเพลงลูกทุ่งอย่างทุ่มเทโดยอาศัยการอ่านการฟังแบบครูลักพักจำโดยที่ไม่มีครูมาสอนให้เลยจนกระทั่งในปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบสาม เขาก็ได้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงสำเร็จตามที่หวังไว้ ซึ่งนายสุวัฒน์ก็ได้ลงทุนทำแผ่นเสียงเอง แล้วก็ใช้ชื่อในการเป็นนักร้องว่านครเพชรแสงเอก ซึ่งก็จะมีเพลงจูบมับมับ เพลงคอยเธอ เพลงปากตะไก เพลงชายใจบุญ แต่เพลงชุดแรกไม่ประสบความสำเร็จ จึงทำให้นายสุวัฒน์กลับไปทำงานเป็นช่างเรียงพิมพ์ใหม่ ตอนนี้นายสุวัฒน์ต้องทนกับคำดูถูกจากกลุ่มของเพื่อนต่างๆนานา จนกระทั่งปลายปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เมื่อเก็บเงินได้มากพอสมควร เขาก็ได้นำเพลงที่คัดแล้วว่าดีที่สุดมาร้องบันทึกแผ่นเสียงอีกครั้ง ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อจากนครเพชรแสงเอกมาเป็นแดงแดนทอง เพลงแรกที่บันทึกเสียงในนามของแดงแดนทองก็คือเพลงสั่งสกุลนา และตามมาด้วยเพลงกระเทือนซาง เพลงมนรักชาวไร่ แล้วก็ใช้แผ่นเสียงตราเสือ คราวนี้เพลงของคุณแดงแดนทองเริ่มเป็นที่รู้จัก โดยเฉพาะเพลงกระเทือนซาง พอเพลงดังเขาก็ได้ตัดสินใจไม่กลับไปทำงานอีก แล้วก็หันมามุ่งมั่นร้องเพลงบันทึกเสียงอย่างเดียว หลังจากนั้นก็มาตอกย้ำความสำเร็จอีกครั้งกับเพลงป้ากระปูกู้อีจู้ หลังจากเพลงนี้เผยแพร่ออกไป ชื่อเสียงของคุณแดงแดนทองก็โด่งดัง แฟนเพลงให้การต้อนรับ ก่อนที่จะมาเป็นนักร้องดังนั้น คุณแดงแดนทองเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่เคยไปขอให้ครูเพลงที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น แต่งเพลงให้เลยแม้แต่สักครั้งเดียว จากความดังของเพลงป้ากระปูกู้อีจู้ ทำให้คุณอุดมฤทธิ์ดิเรกได้นำเพลงนี้ไปบรรจุไว้ในภาพยนตร์เรื่องเพลงรักลูกทุ่ง และก็ให้คุณแดงแดนทองแสดงเป็นตัวประกอบ แล้วก็ร้องเพลงนี้ด้วยตัวเอง ทำให้เขานั้นมีความภูมิใจเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณแดงแดนทองก็ได้ผลิตผลงานเพลงออกมาอีกมากมาย ซึ่งล้วนแล้วแต่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก อย่างเช่นเพลงตัวใครตัวมัน เพลง เพลงไม่แน่แช่แป้ง เพลงจะบ้าตายเป็นต้น และในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า คุณแดงแดนทองนั้นก็โด่งดังเป็นอย่างมากกับเพลงพ่อพี่ไม่ได้เป็นนายก คุณแดงแดนทองได้ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วก็ตั้งสำนักงานอยู่ที่บ้านของพี่ชาย มีนักร้องในสังกัดในวงมากมายหลายสิบชีวิต หลังจากที่นำวงเดินสายรับใช้แฟนเพลงอยู่หลายปี พอชื่อเสียงเริ่มโรยราก็ได้ยุบวง หลังจากยุบวงดนตรีคุณแดงแดนทองก็ได้หันไปทำงานอยู่ที่ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าที่จังหวัดนครสวรรค์ พอทำงานเก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ก็ได้พาครอบครัวไปเปิดร้านขายรองเท้าอยู่ที่จังหวัดระยอง ซึ่งกิจการรองเท้าของคุณแดงแดนทองนั้นก็ทำรายได้ดีพอสมควร เพียงไม่กี่ปีก็สามารถเก็บเงินมาซื้อบ้านที่กรุงเทพได้หนึ่งหลัง แล้วก็พาครอบครัวย้ายจากจังหวัดระยองมาอยู่ที่กรุงเทพ แล้วก็ทำธุรกิจรองเท้าอยู่ที่บ้านอย่างถาวร สามารถสร้างฐานะให้กับลูกๆและภรรยาได้อยู่อย่างสุขสบาย แต่ในบั้นปลายชีวิตของคุณแดงแดนทองกลับไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่นัก ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ซ้ำร้ายมีเรื่องให้ต้องเสียใจอย่างที่สุด ก็คือลูกชายคนเล็ก ล้มป่วยลงและก็ได้เสียชีวิต ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของทุกคนในครอบครัว หลังจากนั้นอีกสามปี คุณแดงแดนทองก็ได้ตัดสินใจพาครอบครัวย้ายไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ จนกระทั่งถึงบั้นปลายชีวิต เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที คุณแดงแดนทองได้เสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคชรา สิริอายุได้ แปดสิบเอ็ด ปี